จริงๆแล้วคำว่าหลอดกระจูดเนี่ยมันก็คือคำว่าหลอดเราไปทดแทนหลอดพลาสติกบังเอิญว่าตัวกระจูดมันมีคุณสมบัติสนองตอบต่อ requirement ของตัว product พวกนั้นนะฮะคือยาวแล้วก็มีความแข็งแรงที่สามารถที่จะทำได้เพื่อจะทดแทนหลอดที่เราใช้ทิ้งนะฮะ หลอดดูดน้ำก็คือเราก็รู้กันใช่ไหมฮะว่ามันก็คือพลาสติกคือพอลิเมอร์ชนิดหนึ่งฮะที่ไม่สามารถย่อยสลายตัวได้ใช่ไหมฮะในธรรมชาติ หลอดดูดน้ำมันเป็นสิ่งเล็กๆฮะพฤติกรรมคนทั่วๆไปก็คือทิ้งลงไม่เป็นที่เป็นทางฮะสุดท้ายมันก็อาจจะลงไปที่ทะเลลงไปที่แม่น้ำส่งผลต่อพวกปลาพวกสัตว์ต่างๆโดยเฉพาะสัตว์ในน้ำนะฮะที่อาจจะกัดกินเข้าไปเราเห็นว่าปลาวาฬโลมากินหลอดเข้าไปในกระเพาะแล้วมันตายมันเสียชีวิตแล้วพอผ่าท้องออกไปมันเจอเศษพลาสติกหลอดพลาสติกเยอะแยะเนี่ยมันก็เลยทำให้เรากลับมาคิดว่าไอ้นี่คือมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมาใช่ไหมมนุษย์เป็นสาเหตุของมัน จริงๆแล้วปัญหามันอยู่ที่ location หรือว่าเป็นตำแหน่งของพฤติกรรมของคนนะฮะคืออย่างตำแหน่งบ้านเราเป็นตำแหน่งเมืองร้อนใช่ไหมฮะเครื่องดื่มบ้านเราเนี่ยจะเป็นเครื่องดื่มค่อนข้างเย็นเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราดื่มโดยไม่ผ่านหลอดนะฮะเราก็รู้สึกว่ามันจี๊ดตรงฟันใช่ไหมฮะนั้นมันก็ต้องอาศัยหลอดเป็นสื่อกลางในการดื่มเข้าไปฮะนั่นคือที่มาของความนิยมในการใช้หลอดดูดนะฮะในการดูดโดยเฉพาะ แถวเอเชียหรือแถวบ้านเราแถวประเทศเขตร้อนนะฮะ พอพฤติกรรมหนึ่งเนี่ยมันเริ่มมีขึ้นใช่ไหมฮะมันก็เป็นเทรนด์ว่าหลอดดูดคือสิ่งสะอาดเมื่อก่อนคือเราสามารถหยิบหลอดดูดจากซองมาได้หยิบมาได้เลยฮะปัจจุบันเห็นป่ะฮะหลอดดูดต้องใส่ซองอีกทีหนึ่งจากซองพลาสติกซองพลาสติกมันไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใช่ไหมฮะก็เปลี่ยนเป็นซองกระดาษมันก็จะเป็น create ตัว waste ตัวขยะอีกทีหนึ่งฮะพฤติกรรมพวกนี้มันต้องเปลี่ยนมันต้องค่อยๆเปลี่ยนฮะ คำว่าหลอดกระจูดเนี่ยมันก็คือคำว่าหลอดเราไปทดแทนหลอดพลาสติกนะฮะกำลังมองหาว่าวัสดุอะไรก็ได้ที่มันเป็นหลอดนะฮะมันก็มีหลายชนิดของพืชนะฮะที่เป็นอย่างนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวไม้ไผ่ใช่ไหมฮะปล้องไม้ไผ่ตัวปล้องข้าวสาลีหรือต้นหญ้าทั่วๆไป ความต้องการต่อไปก็คือมันต้องแข็งแรงอย่างที่บอกอะฮะอย่างเช่นต้นข้าวเนี่ยมันค่อนข้างเปราะบางใช่ไหมฮะพอเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็แป๊บละหรือต้นพืชบางพืชเนี่ยมันยาวไม่พอบังเอิญว่าตัวกระจูดเนี่ยฮะมันมีคุณสมบัติที่สามารถที่จะสนองตอบต่อ requirement ของตัว product พวกนั้นนะฮะคือยาวมันเป็นหลอดทะลุคือยาวเป็นเมตรเมตรนะฮะแล้วก็มีความแข็งแรงพอสมควรเพื่อจะทดแทนหลอดที่เราใช้ทิ้งนะฮะ ตัวหลอดกระจูดเองเนี่ยปัจจุบันผมว่ากระบวนการผลิตมันยังเป็นลักษณะที่เน้นการใช้แรงงานตัวกระจูดเองเนี่ยมันอ่อนไหวอ่อนนิ่มใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่จะตัดด้วยแรงเยอะๆมันก็จะแตก หลอดกระจูด1เส้นเนี่ยฮะมันไม่สามารถใช้ทั้งเส้นได้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยมันจะไม่เท่ากันใช่ไหมเราต้องคัดเลือกเฉพาะเส้นผ่าศูนย์กลางที่มันเหมาะสมเส้นผ่าศูนย์กลางต้องมีขนาดใกล้เคียงกับหลอดพลาสติกเราใช้ปัจจุบันใช่ไหมประมาณสัก5มิลใช่ไหมหรือประมาณ8มิล งั้นกระบวนการทั้งหมดเนี่ยใช้เป็นแรงงานค่อนข้างเยอะงั้นต้นทุนของหลอดกระจูดมันเลยค่อนข้างสูง โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับหลอดพลาสติกปัจจุบันคือเราต้องการพัฒนาหลอดกระจูดให้มีความแข็งแรงเทียบเท่ากับหลอดตัวพลาสติกอันที่2ก็คือในแง่ของความสะอาดถ้าเราใช้เทคนิคการเคลือบนะมีการใช้ความร้อนมีการฆ่าเชื้อเราก็สามารถการันตี warranty product ของเราว่าปราศจากเชื้อโรคเราก็มองในแง่ของตัวถ้าเป็น Product ที่เป็นธรรมชาติโดยเฉพาะ Product ที่เป็นพวก cellulose base ก็คือพวกไม้พวกนี้ปัญหามันอีกอย่างก็คือตัวเชื้อราผมก็มองโจทย์วิจัยว่าเราต้องทำให้ Product ของเราเนี่ยมันเป็น last long นะฮะ Product ก็คือปราศจากเชื้อราภายใน1ปี2ปีในการเก็บรักษามันก็เลยเป็นต้นกำเนิดหรือเป็นตัวจุดเริ่มต้นของกระบวนการในการเคลือบหลอดกระจูดด้วยสารที่เป็นพวกไบโอพลาสติก เริ่มต้นเนี่ยฮะมันต้องใช้ force ก่อนมันถึงจะ faith ได้ก็คือใช้กำลังก่อนมันถึงจะเกิดความศรัทธาฮะเพราะฉะนั้นคำว่า force ในที่นี้ก็คือในเรื่องของกฎหมายผมว่าปัจจุบันเนี่ยมันไม่ต้องรอกฎหมายเมืองไทยละอย่างเช่นกฎหมายยุโรปกฎหมายอเมริกาเงี้ยคือให้เลิกใช้พลาสติกที่ผลิตหลอดงั้นมันก็เลยทำให้เราต้องหันมาสนใจพวกไบโอพลาสติกมากขึ้นใช่นั่นคือ force ละ พอเราใช้แล้วเราเห็นว่าเอ้ยสิ่งแวดล้อมมันดีขึ้นเนี่ยฮะ faith ก็คือความศรัทธาเนี่ยมันก็จะเริ่มมากเพิ่มมากขึ้นละซึ่งบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถสร้าง faith จาก force ได้มันต้องมอง product ตรงนั้นด้วยนะครับ